สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องมาตราแม่กง กันนะคะ อ่าสวัสดีค่ะน้องพา เรากำลังเรียนเรื่องแม่กง นะงั้นเดี๋ยวเราเรียนกันเลยนะ ตั้งใจดูนะคะ วันนี้ครูเข้าเร็วไปหน่อยนึงนะคะฟังไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามาแล้วปิดไมค์นะคะครูจะพูดแล้วล่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดา
จ้าสวัสดีค่ะดูมาตราแม่กงเลยนะคะ อ่าแม่กงอันนี้มาตราแม่กง
หนูเอาแท็บเล็ตหนูไปชาร์จแบตก่อน
จ้าจ้ามันปิดไมโครโฟนนะคะ อ่าจุดประสงค์ในการเรียนแม่กงของเราคืออธิบายความหมายมาตรา มาตรากงได้นะคะเขียนคำในหน้าตรากงได้แล้วก็มีมารยาทในการฟัง การอ่านและก็การเขียนนะคะ
เอาไปนั่งเรียนดีๆมานั่งอะไรตรงนี้
อ่าดูเรื่องแสงนะคะอ่าแสง แสงมีงองูสะกดนะคะดูรูปไปด้วยนะคะ
เดี๋ยว
แสงนะคะแสงต่อไปห่วง หออวงอห่วงห่วงไม่เอกห่วงนะคะใช้งองูสะกด ต่อไปอ่างนะคะอ่าง อ อ่างไม่เอกอ่างอ่ามีคนเข้ามาอีกแล้วนะคะ อ่าเรานำเสนอต่อนะคะ อ่า อ่ามีคนออกไป เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะ เข้าเข้าอะไรก็เข้ามาเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเข้ามาแล้วปิดไมค์ครูกำลังนำเสนอนะคะ อ่ะ ถึงอ่างแล้วค่ะแม่กงมีงองูสะกดนะคะเรียนดูรูปเลยดูภาพเลยนะคะ อ่างนะคะมีงองูสะกดย่างมียอยักษ์เออไม่ใช่ ย่างมียอยักษ์เป็นพยัญชนะต้นนะคะยออางอยางยางไม่เอกย่าง ใบตองอ่ะดูใบตองกันนิดนึง มันเป็นคำสองพยางค์นะคะ เราดู คำว่าใบตองจะมีงองูเป็นตัวสะกดในพยางค์ที่สองแบบนี้นะคะส่วนคำว่าใบนี่อยู่ในมาตราแม่กอกาอย่างที่เราเคยเรียนไปเมื่อวาน นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นตารางนะคะ อันนี้ถ้าอยู่ในห้องจริงเราก็จะมีเล่นเกมเปิด เปิดคำนะคะแล้วก็อ่านแต่อันนี้เรามาดูกันเลยดูคำศัพท์เลยนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่เรียนถ่ายได้คือนกยูงเห็นไหมคะ งองู เป็นตัวสะกด ถั่วเหลืองก็งองูเป็นตัวสะกดอีก ทองงองูสะกด แตงงองูสะกด หลังคาคำว่าหลังนะคะ มีงองูสะกดอ่า คำศัพท์ที่นักเรียนทายได้นะคะคำว่าเตียง งองูสะกดเครื่องแกงเห็นไหมคะที่เขาเน้นด้วยสีแดงระฆัง เฟื่องฟ้าราง อ่ะมีอีกนะคะความหมายของมาตราแม่กงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นเสียงยาวแล้วก็สระ ผสมนะคะ ได้ทั้งหมดเลย เช่นคำว่าเสียงอย่างเงี้ยสระเอียก็เป็นสระผสม อ่ะเรามาสำรวจคำนะคะ อันนี้ใบงานจะไปที่หลังนะคะอ่ะเรามาดูคำที่นักเรียนควรจะ สำรวจได้นะคะจากเมื่อกี้มีคำว่าแสง คำว่าแรง คำว่าแกง แข็งแรงแตงกวา เห็นไหมคะมีขีดเส้นใต้ถ้ามันมีสองคำขีดเส้นใต้คำไหนก็คือคำนั้นมีงองูเป็นตัวสะกด วังไกลกังวลคำว่าวังกับคำว่ากัง นะคะ อ่ะเราก็ถึงสรุปกันแล้วเดี๋ยวเราจะย้อนไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนเข้าที่หลังนะคะ มาตราแม่กง เป็นคำที่มีงอเป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสม ด้วยสระเสียงสั้น เสียงยาวแล้วก็สระผสมด้วยนะคะเพิ่มเข้าไปเช่นคำว่าทอง คำว่านกยูง คำว่าเครื่อง เช่นคำว่าเครื่องแกงถั่วเหลือง นะคะเดี๋ยวเราจะย้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะจะย้อนตั้งแต่แรกเลย อีกครั้งหนึ่ง คนที่เข้ามาทีหลังนะคะจะได้ดู สไลด์แรกด้วยนะคะเพราะว่ามีทยอยกันเข้ามานะคะ อ่ะดูนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องนี้กันมาตราแม่กง โดยมีจุดประสงค์อยู่สามข้อ คืออธิบายความหมายเขียนคำแล้วก็มีมารยาทในการฟังการอ่านการเขียน คำแรกคือคำว่าแสงเห็นไหมคะแสง ส่องมาเห็นไหมคะ ลำแสงอันนี้แสงนะคะต่อไปคำว่าห่วง สังเกตตรงตัวท้ายอะค่ะ นี่นะคะขอเน้นอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะคำว่าแสง มีงองูสะกด ต่อไปคำว่าห่วง นี่นะคะ มีงองูสะกดเหมือนกันนะคะ คำว่าอ่างบางคนเข้ามาตรงคำว่าอ่าง นี่ค่ะมีงองูสะกดเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่าย่าง ย่าง มีงองูเป็นตัวสะกดเนี่ยตัวสะกดเราก็เรียนไปแล้วคือพยัญชนะท้าย อ่าใบตองอันนี้ คำว่า ใบตองคำว่าตองมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ อ่า สำหรับคนที่เพิ่งมา อ่าทีนี้ก็จะไวขึ้นนิดนึง อ่ะทีนี้ดูอันนี้ไม่ต้องขีดเส้นแล้วเขาจะมี คำ ให้เราดูนะคะแล้วก็มี ตัวเน้นตัวอักษรงองูด้วยสีแดง นะคะนกยูงถั่วเหลืองทองแตงหลังคา เตียงเครื่องแกงระฆังเฟื่องฟ้าราง นั้นเราสรุปได้ว่า มาตรากงหรือแม่กงก็คือคำที่มีงอเป็นตัวสะกด ว่ามีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นเสียงยาวแล้วก็ ผสมด้วยสระเสียง เสียงที่มันผสมกันนะคะสระผสม เราก็สำรวจได้แล้วที่จริงเราทำได้เยอะกว่านี้นะคะ มีคำว่าแสง คำว่าแรงคำว่าแกงแข็งแรงแตงกวา วังไกลกังวล นะคะแล้วก็มาสรุปกัน อีกครั้งหนึ่ง มาตรากง ก็เป็นคำที่มีงอเป็นตัวสะกดมีทั้งคำที่ผสมสระด้วยสระเสียงสั้นสระเสียงยาวแล้วก็สระผสม นะคะขอเพิ่มไปเช่นคำว่าทอง นกยูง อันนี้ สระอนี้เสียงยาวสระอูก็เสียงยาว สระเอือเนี่ยค่ะสระผสม นะคะ เครื่องแกงถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ คราวหน้าก็จะเป็นมาตราแม่กลมนะคะ ทีนี้ หลังจากเราเรียนอันนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาแบบฝึกหัดให้ทำทีหลังนะคะจะส่งไปให้ ทางแบบฝึกหัดที่เป็นรายสัปดาห์นะคะ ส่วน เมื่อจบอันนี้แล้ว เราก็จะเรียนในหนังสือแบบฝึกหัดทักษะนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกัน ระหว่างนี้คนที่เข้า รับฟังออนไลน์มีใครสงสัย ช่วยเปิดแล้วก็ถามเลยค่ะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะที่จะถาม ถ้ามีถามได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีนะคะครูขอจบ การนำเสนอเรื่องมาตราแม่กงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ